ซื้ออะไร
ไม่เตะ
ซื้ออะไร
เล่นเพื่อนเล่น
มึงจะซื้อส้วมไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยนั่นไง มี มีแต่สายชีตู้
ไอเกียร์เร็วหาเร็วหาเร็ว
お前はもう死んでいる。何？
มึงมึงไหวไหม รับยาไหมเกียร์
จะว่าในเหลืองครับไปว่าในเหลือง
ไม่ซื้อจริงเหรอ
ไม่มีตังค์
เฮ้ยก็เฮ้ย gamer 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 เฮ้ย
ของปลอมครับ
เฮ้ยเฮ้ยทดสอบดิทดสอบดิวันนี้ไหมทดสอบดิ นี่มานี่มานี่มา นี่มานี่มา โอ้
เฮียใครทำขาดวะ ไม่ใช่กูละหนึ่งกูเพิ่งนั่ง
กูจะถ่ายความร่วงมาเยอะๆ ไอ้เกียร์ นั่งนั่งรอแล้ว เกียร์เอาอะไร
มึงทำเนี่ย
ถ่ายรูปให้คนแก่หน่อยดิ รูปรูปรูป photo นะ photo photo กูถ่ายแล้ว เกียร์ซื้อไอโฟนโชว์เร็ว
ไม่
เกียร์เร็ว
นี่แซดฟิตแบบน้องเอมี่
เกียร์ไปไหนแล้ววะ เกียร์เอาอะไรอ่ะ เดี๋ยวอะไร
นี่ไอ้อ้วนชอบ
ตอนเด็กๆโคตรอยากได้เลยแบบนี้ แต่แม่งโคตรแพงอ่ะ
เอาดิ
เกียร์ เท่าไหร่วะ
เช็คราคาสินค้าเร็วสิบเจ็ด
เฮ้ยหลับยัง ไอ้เกียร์หลับยัง
เรื่องเหี้ยเนี่ย
มึงก็กดดิ แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
พันเจ็ดร้อย
มันเล่นไม่หมุนอะ ผ่อนคลายวะ
เฮ้ยซื้อ
อันนี้เขาเอาไว้สอดวะ
เอาเขาไปแต่งบ่ เฮ้ย ไอ้เกียร์เพลงคุ้นๆว่ะ
โอ้คุณจะ
ง่วงเลย อันนี้ต้องเอามาอมนะถ้ายังไม่มี
มันเป็นลูกอม
ใช่ใช่มันเป็นลูกอม
กูพูดจริงมันหลอน เกียร์หลอนนะเกียร์
มึงจะมึงจะเดินยังไงไปไหน
เฮ้ย Care Bear เฮ้ย Care Bear Care Bear Care Bear กูต้องเอา Care Bear อ่ะฮะ
เห็นไหมขนปิดตา
อ่ะแล้วอันเนี้ย
ไม่สวยเว้ยอันนี้ perfect เว้ย
แล้วแล้ว
มึงซื้อไหนไหนใครไปอยู่
อยู่ข้างหลัง โอ้มีสีนั้นด้วย เบียวเหรอ
กูร้องผิดเพลงโทษที
เฮ้ย ไอ้คนคนละพีหนึ่งผิดเพลงจัดอ่ะ มึงต้องหยิบของวันพีซ
อาชิเกะ พวงกุญแจว่ะ สนใจน้องหน่อย
อะไร
เรียกคือบอกว่า
คนนี้ชื่ออะไร
เออเออชื่อว่าอะไรวะ มันชื่อว่า
ไม่ใช่ชื่อสมศักดิ์
โอ้โหสมศักดิ์เลย
ไม่มีบอกอายุสิบสี่บวกไอ้สัตว์กูอายุสิบสาม
<laughs> ไอ้เกียร์ เฮ้ยเนี่ยแต่กูอยากได้ตัวแล้ว ม่วงม่วงมีแล้วแต่ข้างล่างไอ้สามตัวไม่มีสีฟ้ามีแล้วแล้วก็ข้างล่างไม่มี
มันมีหลายม่วงจังวะไหลฟ้าอีกโอ้
มันมันต้องเก็บให้หมด
โอ้โหแม่งร้องแม่งร้องเป็นเลย
<laughs> เฮ้ย
เก้าร้อย
The Bluetooth
AirPods
ของแท้ ว่ะ
device is ready to pair.
อ่านเอ้ยอ่านที่อ่านที่ยี่ห้ออะไรยี่ห้ออะไร
ยูบอล
กูไม่ไหว กูขำไอ้เหี้ย โอ้โหพ่นสีโคตรหนากูเห็นแบรนด์เลยเนี่ย Logitech
มันสี
ไอ้เช่นนี้ก็ Logitech โอ้โห
เรียกอะไรสติ๊กเกอร์ โลจิติก
โล
ไม่ขาย
<laughs>
เฮ้ยยี่ห้อนี้ นอนสบาย
ลองนอนโชว์ดิ
ไม่ลองเลยนอนไม่ลองลอง
เออลองตูดลองดูลองดู กินกินดิกินดิ
แกงแกงมัสมั่นไม่เอาไม่เอาไม่เอา
น่าอร่อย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 นะน่าอร่อยนะ
ไปดูสติกเกอร์ก่อน
สติกเกอร์
โอ้โห ไอ้เหี้ยโน้ตบุ๊กไอ้สัส
โอ้โหเห็นแล้วฟินเลย
กู
อะไรอ่ะ กระต่ายไง โง่ชิบหายเลย หน้าเหมือนมารีป่ะ
เหมือนเหมือนเหมือน
โอ้โห
นี่อันนี้
เล่นแม่ตัวเอง
อันนี้หมูหรือกระต่ายวะ
โอ้ลุงปิ้นเอ้ยเฮียเอ้ยเฮียแม่งเหมือนจริงว่ะ ไม่ต้องซื้อนะเว้ย
นี่นี่นี่
มึงศิลปะเกสองมึงต้องซื้อไปพัฒนา
กูสองจุดห้า
เออก็นั่นแหละเร็วซื้อเร็ว ศิลปะสองจุดห้านะเว้ย
อืม อ่า ไม่ใช่เสียงคิริ
สีมาลี
โอ้โห
มาลีเลยไหมล่ะ
ช็อกโกแลตกินปะ
คาสันคาสัน
นี่
วิลลี่บองก้าเลยนุ้ย
ได้กาทอง
โอ้ย วิลลี่บองก้า
อืม
โง่อะตัด โอ้ย แทงแอนดิ
ไม่เอาเดี๋ยวกลิ่นมันเหม็น
เฮ้ยไม่แทงอ่ะ โอ้ย แอนเลย
ห้าสองห้าสองยิ่งใหญ่เลยว่ะไม่มีห้าหกอ่ะ
<laughs> กลัวไม่ใช่ละ
ตรงนี้ห้าแปด อันเนี้ย
อะไรวะ
แพนด้าอยากได้
เดี๋ยวกูแทงแม่ง
ชวีใจเย็นครับชวี
ชวีชวีใจเย็น
ไม่อยากได้กระดาษเรนโบว์ที่พวกกูเคยซื้อห้องพัสดุอ่ะ
อ๋อ อ๋อหน้าสาม มึงเอาไปทำอะไรวะแพนด้า
ขูดเป็นเรนโบว์
โอ้ย
มึงทำไม่หรอกเนี่ย
อะไรวะ สานฝันวัยเด็กเหรอ ไอ้ปูน
เรียนตัวอักษรนี้น้อง
แอนแล้วแอน
F U
อะไรวะ
จินนี่ C
เอ้ยผอผอมาได้ไง
อะไรวะ มีตัวเคปะ
อยู่นู่นอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เออ
โอ้
P P
ปักแอน
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้ เอาเอาเลยดีกว่า
แอน แอนอะไรวะ
ไอ้เหี้ยไม่มี S สองตัว
ไม่มีเอสสองตัว อามีอารมณ์โทฟี่เอสด้วย
ไปไปไปเอาแค่นี้แหละแค่นี้เอา
เฮ้ย
มันมาแล้ว
มามาไปไปย้ายย้ายย้าย
ย้าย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 
หยุดเล่นอันนี้ไม่ได้วะ
เอ็นมัมเอ็นมัม ไปไหนปุ้น
รอแล้วเดี๋ยว
แอนเป็นไร
อะไร
แอนเป็นไร
ไม่ได้ซื้อ
แอนซื้อของเหรอ
นี่แหละไอ้เหี้ยโซนนี้แหละไอ้คุณชอบ
นี่แหละ โอ้ยเหี้ย
แพนด้า
แม่งรวมทุกตัวเลย
ซื้อเลย
โอ้ย
โอ้ลดสิบห้าบาทกินข้าวได้สองมื้อ
ไปแล้ว
เฮ้ยนี่มีสมุดด้วยดูดิ
โนจิโร่
มีสมุดขาดครึ่งเลย
ไอเกียร์ซื้อเร็ว
เฮ้ยสมุนขาดครึ่ง
<laughs> มึงกูว่ามึงหลั่นแล้ว
ไม่กูว่าไอเกียร์หลอน
ช่วยด้วย เฮ้ยไม่ซื้ออ่ะ
แพงเกิน
โห
เนี่ยตัวเด็กเรียนมาวะเด็กห้องจริง
ซื้อเลย ดิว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  เฮ้ยซาลาซ่า ใช่ปะ ไอเคน
แต่ว่าค่าอาหารอินเดียปะ
ไม่แม่งโคตรดังเลยนะเว้ยตอนเราอยู่อัสสัมอะซาลาซ่าเนส คิงรวยเอ้ย
อืม
คิงรวยเออ เฮ้ย Toy Story <laughs> อะไรวะ อะไรวะ <laughs> ดิวเอ้ย
ใช้เขาทั้งหน้าเลยเหรอ
<laughs>
เดี๋ยวเขาจะเอาอันนี้ไปใส่ใน
เปิดไว้ ไม่เป็นไร
ซื้อซื้อซื้อไปเลยซื้อไปเลย
ไม่เป็นไรคือเดี๋ยวกูเอาน้ำแข็งเนี่ยหยอดใส่เสื้อ
โอ้โห เจ๊อ่ะ
ไม่
เนี่ยเลย
<laughs>
ราคา
ไอ้เหี้ยสำลักน้ำ ไอ้เกียร์โดนแล้ว
ไปไหนกัน
เย็นเมื่อกี้
เอ้ยก็ผู้กองมามันจะเต้นมั้วะ เรียวเรียว
เร็ว เย็นปะเย็นปะ เย็นปะเย็นปะ เย็นปะ โอ้โหไอ้เหี้ย โอ้โหเป็นกำเลย โอ้โห เย็นเจี๊ยบ